เอาสวัสดีครับวัน ผมชื่อเกณฑ์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ PVP กันนะครับ มาดูกันเลย อ้าวได้เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ วิธีที่จะ นี่ มีกองอยู่ข้างบน เห็นไหมครับ มันต้องมีทางขึ้น น้ำ <laughs> ผมรู้แล้ว น้ำ ต้องหาทางขึ้นอื่นก่อน เผื่อจะมี โอเค คงไม่ทันละ มา ต้องใช้ทางน้ำอย่างเดียว 2 1 ไป ไม่เอาก็ได้ เอาข้างล่างก็ได้ ไปแล้ว อุ้ย กดผิด โอเค เสร็จ โดน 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 ถึงแล้ว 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 โอ้โห อย่าวิ่งดี โดน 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 โดนแน่ โดน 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จแล้วหนึ่ง แอบก่อน ต้องแอบคนอื่น แครอท แครอท อันนี้ไม่มีดาบเลย ไม่มีดาบเลยเหรอ โอ้โห ผมสายใช้ดาบซะด้วยสิ ไม่ได้อัพเวลไอ้นี่เลย โอ้โห ไม่ได้อัพเวลฝาดเลย เฮ้ย ตอนที่วิ่งมาเหมือนเห็น เหมือนว่าเราจะเจอกล่อง อยู่ไหนอะ ไม่ ตอนวิ่งมา ก่อนเข้าอันนี้ นี่ เจอแล้ว แหม ได้ดาบแล้ว เจ็ด โดน ฟันเห็นไปเผื่อด้วย เหล็ก เหลือแค่ตัวครับ แล้วก็ครับดาบเหล็กได้ โอเค โอเค ไง เฮ้ย เฮ้ย กินก่อน โห มาแต่ไกล มาแต่ไกล หนี หนีอย่างเดียวตอนนี้ เลือดเพิ่งสู้มาแล้วต้องหนีอย่างเดียว มันคงยังสู้ไม่ไหว หรอก ละมั้ง อุ้ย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 ตายตาย ตายตายแน่ตาย ตายไหมตายไหม จะตายไหม จะหนีทันไหมวะ คงจะหนีไม่ทัน แน่ๆหนีไม่ทันแน่ๆโอ้โห เฮ้ยหนีทันด้วย เฮ้ย ไอ้โถ่ไอ้พวกกระจอกก็จริงมาดิมาดิ ไม่ต้องมาหรอกนะพูดโกหก มีกล่องหรือเปล่าวะในนี้ ไม่มีเหรอ เนี่ยไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ย ขนมปังไก่ อ๋อ ไม่เอาอะไรมากมาย มันไม่เคยมันมีคนมาที่นี่แล้วหรอมั้ง หรือว่าผมเอาที่เดียวกันวะ ไม่รู้อะไปก่อน เฮ้แค่นี้ต้องชำระ ฮ่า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  อุ้ยหมู เอาแค่ของที่จำเป็นนะครับ ของที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องน้ำมีบันไดด้วย มีชุดกระโซ่ยังวะ ยัง นี่ผมจำได้ ตอนวิ่งมามีกล้อง หาก่อนแป๊บ โอ้ย เราต้องห้ามให้หลอดอาหารลดเลย เพราะว่า มันจะได้หิวได้อะ เจออะไรแต่อะไรอู้ แต่อาหารไปพอ อาหารสำคัญครับสำคัญ สำคัญมากด้วย เราเจอคนละ โอ้ อาหาร เอาอาหาร แถวนี้ไม่มีโต๊ะคราฟเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เจอโต๊ะคราฟแล้ว อย่างนี้มันต้องโด อย่างนี้มันต้องโด โดอาหารไว้ก่อน เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยอ่ะ เหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ใส่เกราะเหล็ก เสื้อเหล็ก8อัน โอเค โอเค เราต้องหาคนฆ่าดีกว่าไหม น่าจะดีกว่า ทำไมไม่ค่อยมีคนเอาเลยของคนนี้ ดีซะด้วย เนี่ย เจอแล้ว โอ้โห บอกเลยไม่มีใครเอาสมน้ำหน้า เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ เต็มแล้ว มา โอ้โห โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห มาเราใช้สูตรเราดีกว่าหมุนรอบตัว เฮ้ย อาหารต้องเต็มอาหารต้องเต็ม หนีหนี เอื้อ โอเคอย่างน้อยก็ โอเคครับคลิปนี้ครับจบเพียงแค่นี้